เอาล่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กับอารยาใน part สุดท้ายนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ต้องเล่นเป็นบุญที่หนีจาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อ๋อ
เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยมึง เหรอ
อุ้ยอุ้ย น่าจะเป็นที่ตายายหรืออะไรสักอย่างที่ไล่เรามา เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะ อ๋อ เป็นเปรต เป็นเปรต ผมจำได้แล้วเป็นเปรต อุ้ย ไอจิต มึงทำให้ไอรามสงสัยจนได้ ต้องเอาไอรามออกไปให้พ้นๆมึงรีบมาหากูที่จุดรวมตัวเอกูมีแผน อ้าว สรุปว่าจุดรวมตัวเอก็คือ อ้าว สวยละ ตอนนี้งั้น เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่ดีๆได้เฉยเลย โอ้โห ไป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  เฮ้ย ไปไป โอ้โห ไล่แบบนี้เลย วิ่ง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  ไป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 
นี่มันนรกอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ย เหมือนจะแย่ละ ไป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 รีบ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  โอ้โห ไม่รู้ตัวอะไรไล่มา แต่ขอหนีก่อน โอเค บุญยังต้องรอดนะเว้ย ประตูล็อกว่ะ คือมันค่อนข้างมีสามเนื้อเรื่องเลยนะ โอเค ตรงนี้น่าจะล็อกแน่เลย เดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อน ล็อกหมดเลยแฮะ ไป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  ค้นหาผ้ายันแล้วเผาทำลาย โอ้โห แล้วจะหาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โอเค ข้ามได้ ล็อก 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 ล็อกหมดเลยแฮะ ห้องนี้ไม่ล็อก ไม่ล็อก เอ้ย ล็อก เนี่ย โอ้โห ห้องนี้เปิดได้ เชี่ยละ โอ้ ล็อก นี่ไง แล้วผ้ายันอยู่ไหนอะ นี่ไง เผาเลย อ๋อ โหหลายผืนนึกว่าผืนเดียว เดี๋ยวขอลองอ่านก่อนนะ ไอยามนั่นมันหลอกกู ไหนมันบอกว่าเป็นยานอนหลับไงวะตอนนี้อารยาจะตายอยู่แล้ว กูจะทำไงกับศพต่อล่ะต้องจัดฉาก ไม่งั้นกูแย่แน่เวนเอ้ยกูจะทำยังไงดีวะ นี่มันน่าจะเป็นข้อความของจิตนะ มา เอ้า ทำไมเผาไม่ได้อะ โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะเอ้า ชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยวัว เผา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  โอ้โห เฮ้ย เผาไปหมดแล้วอ่ะ แล้วไงต่อ เราเผาไปแล้วนี่หว่า เช็คก่อน ล็อกหมดเลย เดี๋ยวนะพอเราเผาแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย เผาชัวร์แล้วใช่ไหม เหมือนจะไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว เผาแล้วโอเคไปก่อนแล้วกัน ล็อกหมด เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว หนี เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอวะ ไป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 วิ่ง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 เสียงเป็ด เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้ ไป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  ทางนี้ละ โอ้โห มาบลืมพุ่มพุ่มเลย นี่แหละ โอ้ต้องเลี้ยวซ้ายปะวะ เฮ้ย โอ้โหบุญ เฮ้ยอ้าว หรือบุญเป็นไงต่อมา chapter 10เลย มาริสา มาดูตอนด้านมาริสา อุ้ยมีคนมาทุบ
พวกมึง ทำธุรกิจกูชิบหายหมด ไอ้ระยำ
เฮ้ย หรือว่าต้องสู้
ยังไงก็ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ไฟไหม้โอ้โหเผาสุด เฮ้ย เดี๋ยว วิ่ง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  โอ้โหไฟไหม้
ออกไปให้พ้น
ออกอยู่ ออกโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้หมดแล้ว
อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้ยโอ้ย ไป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  หนีก่อนอุ้ย สวยแล้ว ตอนนี้แย่ครับไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วย หนี อุ้ย โอ้โห
ไม่มี
ไม่มีอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาริสาชิบหายแล้ว ยา เฮ้ยตรงนั้นน่ะ กระโดด เฮ้ย มีอะไรตามหลังไหมอุ้ยนี่ โอ้โหตามหลังมา เนี่ย เปิดประตู ไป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  ออกทางซ้ายออกทางซ้ายทีนี้ออกทางซ้าย ขอบอกมันขอบอกมันทุกคน ขวาปะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องทางนี้ เฮ้ย โอ้
พวกแกต้องตายที่นี่ทั้งหมด
เฮ้ย ไม่ยอม เฮ้ย
มาริสาหนีไป
เอ้า โอเคกำลังหนีอยู่ ทางนี้ปะ น่าจะต้องทางนี้ สรุปว่าอารยาร่างดีมาช่วยเราอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อา โอ้ยเชี่ย ไป มาริสาโอ้ โอ้โห อารยาร่างดีมาช่วยเราอุ้ย โอเค เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย มียามลามมาช่วย ยามลามมาช่วยแล้วไงต่อ มาริสา โอ้มาริสารอดนะฮะ โอ้ จบเลย โอ้โห โอเคครับผมสำหรับอารยาใน part สุดท้าย ก็ต้องจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม